SCG High บ้านแห่งนวัตกรรม กระเบื้องและสุขภัณฑ์คอตโต้ ตราช้างสมาร์ทบอร์ดเหนียวทนด้วย Firm and Flex แฟนคลับรายการเกมเนรมิตห้ามพลาด เพียงแสดงความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของรายการ เพื่อเชียร์ทีมคุณเอกกี้กับน้องนิกกี้ หรือทีมคุณภูมิกับคุณเพชรจ้า ข้อความที่ถูกใจของทั้งสองทีม จะได้รับของที่ระลึกจากทีมที่คุณชื่นชอบ
กลับมาในช่วงตัดสินนะครับของรายการเกมเนรมิตครับช่วงนี้เป็นช่วงที่จะสรุปว่าใครจะได้รับของรางวัลมูลค่า 200,000 บาทจาก SCG
และนอกจากของรางวัล 200,000 บาทแล้วนะครับ ยังมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นบ้าน SCG Harm นวัตกรรมเพื่อที่สุดของการอยู่อาศัย ซึ่งมีมูลค่าสูงถึง
12 ล้านบาท
12 ล้านบาท โอ้โห ใครๆก็อยากเป็นเจ้าของนะ
จะเป็น สองคู่นี้นะครับ ไม่ทราบว่าใครจะเป็นคู่ที่ 10 เข้าไปชิงสิทธิ์นี้นะครับ
ครับ
อยู่ที่การประกาศผลที่รวบรวมจากนักศึกษาที่ชมรายการจริง ติดตามจริงมาถึง 3 สัปดาห์ด้วยกันนะครับ สรุปคะแนนตอนนี้ครับเป็นอย่างไรครับคุณท็อปครับ
ดีเจภูมิดีเจเพชรจ้า 28 คะแนน พี่เอกกี้และน้องนิกกี้ 26 คะแนน
2 คะแนน
ครับ
มีผลก็ได้ไม่มีผลก็ได้ ถ้าเกิดทีมใดทีมหนึ่งสามารถเอาชนะใจคนดู ซึ่งเป็นน้องๆนักศึกษาที่ชมจริงทั้งหมด 70 คะแนนนะครับ คราวที่แล้ว คะแนนออกมาค่อนข้างพลิกล็อก
ครับ ครับ
ทีมที่ จะได้ของรางวัลมูลค่า 200,000 บาทจาก SCG ได้แก่ทีมของ
ไม่เคยต้องกดดันขนาดนี้ในชีวิต อย่าประกาศเลย อันหน้าก็แล้วกัน ไม่เอาแล้วผมขับแล้ว
ได้แก่ทีมของ ภูมิและแม่จ้าครับ มาเลยมาเลยมาเลย ชนะไปด้วยคะแนน 76 ต่อ 48 คะแนนเชิญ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 
โอ้ครับ ขอบคุณครับ
สรุปผลคะแนนจากคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน และผู้ชมในห้องส่งอีก 70 ท่าน ทีมคุณภูมิและคุณเพชรจ้า ชนะทีมคุณเอกกี้และน้องนิกกี้ไป 76 ต่อ 48 คะแนนแล้วครับ
เชิญตรงนี้เลยเชิญตรงนี้เลย
ผมขอห้องนึงนะครับ ได้ครับได้ กุญแจบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวด้วยนะครับ
ได้ เดี๋ยวพี่เปิดห้องความรู้สึกเป็นอย่างไรครับ คุณภูมิคุณเพชรจ้าครับ
ถ้าเกิดดูกันจริงๆเนี่ยมันพวกเราไม่ได้มีใครแพ้หรือว่าชนะหรอกนะครับ ก็อาจจะเป็นน้องหมาทั้งหลายที่เป็นผู้ชนะ เพราะว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ย มัน เพราะมันเข้าถึงจริงๆนะคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยถ้าเกิดได้ดูแล้วเนี่ยนะครับมีเวลาว่างๆอยากให้เขาไปช่วยด้วย ใครที่มีแรงทรัพย์ก็เรื่องเงินก็สำคัญ ใครที่มีแรงกาย สามารถไปช่วยมาทุกตัวผมเชื่อว่าเกิดมาคู่กับคน เวลาเราไปไม่ว่าเขาจะเหนื่อยขนาดไหนเนี่ยเขาเห็นคนเขากระดิกหางแล้วเขาวิ่งมาเขาอยากจะเล่นอยากเรียนกับเรา เพราะแรงใจเนี่ยสำคัญด้วย
คุณเพชรจ้าครับ
ครับในส่วนของผมเนี่ยนะครับครั้งแรกที่เกมนี้ติดต่อมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโอเค ไปช่วยน้องหมา แต่ไม่เข้าใจคอนเซปต์ว่าเนรมิตเนี่ยคือเนรมิตยังไงสำหรับเกม แต่พอไปถึงหน้างานหน้าเซตเนี่ยเพียงไม่กี่วันเนี่ยเนรมิตสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อหมา 800 ตัวขึ้นมาได้นะครับไม่ใช่ด้วยแค่เรา 4 คน แต่ต้องขอบคุณทีมงานทุกคน พี่ๆหลาย ๆ ฝ่ายทุก ๆ ฝ่ายที่ร่วมกันรวมไปถึงรายการนี้ด้วยนะครับที่ทำให้เกิดโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ แล้วก็อาจจะส่งต่อไปไม่ใช่แค่น้องหมานะครับอย่างที่พี่ๆเขาบอกอาจจะมีน้องแมว หรือในอนาคตก็พัฒนาไปเป็นสิ่งอื่นด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณรายการเกมเนรมิตด้วยนะครับ
มาถึง ทีมของพี่เอกกี้อ่ะพี่เอกกี้ก่อนละกันพี่เอกกี้
ก่อนเร็ว
พี่เอกกี้
ก็ดีใจที่ได้มาทำสิ่งดีๆให้กับน้องหมา ก็อย่างน้อยสุดสองห้องนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องหมา ที่ไม่ใช่แค่เป็นพันตัวมันจะมีมาเรื่อยๆ ถ้าเกิดเรายังคงทารุณมันอยู่อย่างนี้นะฮะก็ขอให้น้องหมาสู้ๆกันแล้วกันเนอะ
ครับ
นะครับ
ครับ น้องนิกกี้ล่ะรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็เนื้อหมูอร่อยครับ เนื้อปลาอร่อย เนื้อกุ้งอร่อยนะครับ เนื้อไก่อร่อย เนื้อเป็ดอร่อย ไปกินพวกนั้นเถอะครับ อย่ามากินหมาเลยครับ กิโลละ400ไอ้บ้าไปฆ่าเขาอีกนะครับ ก็ยังไงก็นะครับผมครับ
น่ารักน่ารัก
วันนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นักเนรมิตมืออาชีพที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเราทั้ง 3 ท่าน ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ รวมถึงน้องๆนักศึกษาที่น่ารักทั้ง70ท่านครับขอบคุณครับ
สุดยอด และที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ผู้เข้าแข่งขันของเรา พี่เอกกี้และน้องนิกกี้ครับ
ขอบคุณครับ และเราครับผู้ชนะของเราภูมิและเพชรจ้า บรรยากาศของการให้มักจะชื่นมื่นและเต็มไปด้วยรอยยิ้มอย่างนี้เสมอนะครับคุณผู้ชมครับ และแน่นอนครับปิดท้ายรายการค่ำคืนนี้ เราจะมีภาพประทับใจบรรยากาศการให้มาฝากกันด้วย และอย่าลืมติดตามนะครับว่าสัปดาห์หน้ารายการเกมเนรมิตจะไปเนรมิตสาธารณประโยชน์อะไร เวลาเดิมครับ 4 ทุ่มครึ่งทางทรบ5วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครั
ไม่รู้จะขอบคุณ ไม่รู้ทำอย่างไร ไม่รู้ว่าสิ่งไหน จะยิ่งใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้โดยไม่ต้อง รอ ว่ารักคืออะไร
สัปดาห์หน้าแรปเปอร์หนุ่มมาดกวนจอยบอย
วันนี้โอ้จำเสียงได้เลยพี่
ที่เป็นนักร้องใช่ไหม
ใช่ครับ
เออรู้จักเป็นนักร้อง
โอ้โห
และหนุ่มป๊อปเสียงนุ่มสแตมอภิวัตร
ขอบคุณทุกทีมงานนะที่มาช่วยกัน
เดี๋ยวก่อนจะทำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยขอบ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเชื่อฝีมือเคยดูรายการทีวี
จะมาเนรมิตเพื่อใครสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ